สวัสดีครับ พบกับรายการ แดรกแมน ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าร้าน ยี่สิบห้า Degree โรงแรมพูแมนสีลมนะครับ พวกเรามาทำอะไรกันเอ่ย
เออวันนี้โอ้เราจะทำอะไรไม่ได้ครับ เราต้องกินอย่างเดียว
แล้วมากินอะไรครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับข้างหลังเบอร์เกอร์ยักษ์ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ภูผานะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดโรงแรมพูแมนสีลมนะครับผมอาอยากให้บรรยายรายละเอียดการแข่งขันของ Biggest Burger Contest ของร้าน ยี่สิบห้า Degree นิดนึงครับ
ครับผมก็ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วครับผมอ่าเบอร์เกอร์ก็ปกติที่เห็นเป็นปีที่แล้วก็คือ ราคาจริงๆมันคือ พันสองร้อย บาทบวกๆนะครับแต่ถ้าคุณทานหมดภายใน สามสิบ นาทีก็ทานฟรีไปเลย รางวัลครับคือว่าได้เบอร์เกอร์ฟรีทานฟรีหนึ่งปีนะครับหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งเดือน แล้วก็ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์พิเศษทุกๆ ครั้งที่มา ยี่สิบห้า Degree ครับ
สถิติเวลาตอนนี้อยู่ที่
ยี่สิบเก้า นาทีครับ
ยี่สิบเก้า นาที
ครับ
พร้อมท้าเต็มที่ถูกไหมฮะ
ไม่มีปัญหาเลย
ครับอ่าสุดท้ายฝากร้านนิดนึงครับ
ได้ครับ ก็ร้าน ยี่สิบห้า Degree นะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ที่โรงแรมพูแมนกรุงเทพจีตรงสีลมนะครับผมตรงข้างๆ ซอยเดโชครับ
ครับ โอเค ขอบคุณพี่ภูผามากครับผมขอบคุณคัรับ
คร บ
ส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเป็นเนื้อเนื้อเป็นวากิว beef นะคะ เนื้อโดยประมาณก็ประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะมีชีสชีสอยู่ สอง ตัวคือ American cheese กับเชดดาร์นะคะ แล้วก็จะมีอ่า onion ring mix mushroom นะคะ รวมๆทั้งหมดอ่าก็จะประมาณสองเกือบเกือบสองกิโลได้
ทำไมไม่แข็งเลย ตอนดูรูปมันโคตรหนากลัวเลย แต่ตอนนี้
ดูนี้เอาแม่ยายมาเชียร์ดีกว่า
เวลาเหลือเยอะ
ระวังปัดฟองนะพี่
รู้ได้ไงวะ สรุปบอกอะไรเนี่ย
เลี้ยงลูกบ้าง
เออไม่แก่มากแล้วไป
หมดครับ
นั่งมัว กดดันที่ผม
เฮ้ยไม่ได้กดดันว่า ที่จริงเราไม่กินเนื้อนะครับ
เอาจริงนะครับ
แต่ว่าพอเจอของอร่อย
บอกไปว่าขอขอเจ้าแม่
ขอเจ้าแม่ได้ไหม
ขอเรียบร้อยเลยเจ้าแม่ทำมืออย่างนี้
โอเค ไม่ใช่แล้วทำไมคนอื่นก็จะอย่างนี้เหมือนกัน
เรามันลีลาไงชิ้นนิดเดียวเราก็จะเก็บมาไว้เท่ไง
ไม่ได้นะชิ้นคนเดียวใช่ไหม
เออพี่ก็
สุดท้ายสุดท้ายมันเด่นนะคนกินก่อนมันนั่งรอมันสุดท้ายมันเด่นนะ
เดี๋ยวดึง slow ให้พี่แบบชิ้นสุดท้ายอ่ะเนี่ยจะเอาเท่
จะเอาเท่ จริงๆอ่ะหมดคนแรกก็หมดได้
สิบนาทีก็หมดจริงๆอ่ะ กี่โมงอ่ะ กี่โมงอ่ะ
นี่แหละคนเรามันต้องจุดขาย
ก็วันนี้นะครับพวกเราสี่คนก็ได้กินเบอร์เกอร์ยักษ์ใน สามสิบ นาทีเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวรูปพวกเราสี่คนก็จะไปอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มีคนสำเร็จแล้วหนึ่งคนบวกพวกเราสี่คนเป็นห้าคนนะครับ ทางร้านจะจัดแข่งไปถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่าถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ แล้วก็อ่ายังไงประชาสัมพันธ์เลยก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ record ที่ดีที่สุดคือ สิบเอ็ด นาทีนะครับ ถ้าใครคิดว่าแน่นะครับ ทานหมดเร็วกว่า สิบเอ็ด นาทีนี้นะครับ ขอเชิญนะครับ แล้วเราจะมีรางวัลพิเศษให้ ครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณอีกทีนะครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
<laughs>